นะตอนนี้เรามี เป็นสินเชื่อในรูปแบบใหม่นะฮะที่ ในอนาคตเร็วๆนี้นะตอนนี้ที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยจะมีอยู่บริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับที่ เขาเริ่มแล้วนะฮะคือเมืองไทย ลิสซิ่งนี่แหละนะครับที่ปล่อยเงินกู้กันจำนำทะเบียนรถกันสนุกสนานเนี่ยนะครับเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ยนะเขาเริ่มจะทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาธุรกิจหนึ่งนะเขาเรียกว่า เป็นสินเชื่อนะ ฮะ ซื้อก่อน นะจ่ายทีหลังนะครับ ก็คือเป็นสินเชื่อที่มีเงื่อนไขคล้ายๆกับบัตรเครดิตนะแต่ว่ามีข้อจำกัดมากกว่าการใช้บัตรเครดิตนะแต่ว่า รูปแบบใหม่เนี่ยนะเงินกู้รูปแบบใหม่ที่เจ้าหนี้จะลุยกันอยู่เนี่ยนะก็น่าจะมี ต้องใช้ สาขาจำนวนมากนะครับคือมันจะไม่เหมือนกับ สินเชื่อบัตรเครดิตนะคือเหมือนกับเขาจะมีของมาไว้ให้คุณเลยอะนะอย่างเขาจะมีของ ไว้เลย หรือถ้าไม่มีของเนี่ยอย่าง Lazada หรืออย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณซื้อปุ๊บนะคุณก็มากู้เงินกับเขาเลย นะไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี หนี้ครัวเรือนขยับเพิ่มขึ้นไปมากมายอีกกี่เท่าตัวผมไม่รู้นะแต่ว่าธุรกิจใหม่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะเขาบอกว่าเป็นทั้งธนาคารและไม่ใช่ธนาคารที่เรียกว่า non bank เนี่ยก็เตรียมที่จะตะลุยนะสินเชื่อประเภทนี้นะคือซื้อก่อนจ่ายทีหลังคล้ายๆกับว่า บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีตู้เย็นไว้ในร้านเขาเลยนะ แล้วคุณจะเอาคุณก็เอาตู้เย็นอันเนี้ยแล้วคุณก็ยกกลับบ้านไปเลยแล้วทำสัญญากู้นะก็เป็นคล้ายๆสินเชื่อแบบเป็นเงินกู้นั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่มีบัตรเครดิตนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระในบทความดีกว่านะก็ เขาบอกว่าเงินกู้รูปแบบใหม่ที่เจ้าหนี้จะตะลุยตลาดนะครับ ซื้อก่อนผ่อนทีหลังหรือซื้อก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยนะครับถือว่าเป็น product ใหม่สำหรับสถาบันการเงินแล้วก็ ทั้งธนาคารแล้วก็ไม่ใช่ธนาคารคือ non bank เนี่ย นะครับเรียกว่าเป็นการปรับ ตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับเนื่องจากกระแสการเติบโตของธุรกิจซื้อขายสินค้า และบริการผ่านออนไลน์มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยสินค้านะฮะที่จะซื้อก่อนผ่อนทีหลังเนี่ยนอกจากจะตอบโจทย์สถาบันการเงินที่ต้องพัฒนาตัวเองให้เท่าทันกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับตามกระแสการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยนะฮะยังถือว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคที่อาจจะมีหนี้ครัวเรือนสูงแต่มีความต้องการซื้อสินค้าและบริการต่างๆเพิ่มแล้วก็ลูกค้าเหล่านี้ไม่มีบัตรเครดิตนะ หรืออาจจะมีบัตรเครดิตอยู่แล้วแต่ว่า วงเงินเต็ม <laughs> นะแล้วก็เพิ่มวงเงินไม่ได้นะเช่น หยุดเสาร์อาทิตย์ นะฮะซักผ้านะกำลังซักอยู่เครื่องซักผ้าเสีย <laughs> นะครับคุณก็บอกโอ้ตายแล้วไม่ได้ซักผ้ามา2อาทิตย์นะรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านเลยนะยกเครื่องซักผ้ากลับมาใช้เวลาติดตั้งชั่วโมงหนึ่งก็ซักได้เลยนะก็คือไม่มีตังค์อ่ะแต่ว่าไปเอามาก่อนนะซื้อก่อนจ่ายทีหลังนะครับ เขาบอกว่า โดยเงื่อนไขของการให้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยหรือผ่อนทีหลังเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขที่คล้ายกับการใช้บัตรเครดิตนะแต่มีข้อจำกัดมากกว่าการใช้บัตรเครดิตนะเนื่องจากบัตรเครดิตเนี่ยมีวงเงินให้ใช้เนี่ยจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้กำหนดว่าผู้บริโภคจะเอาวงเงินจำนวนนั้นไปใช้อะไรบ้างนะ ก็คือบัตรเครดิตเนี่ยคุณมีวงเงิน100,000คุณจะรูดอะไรก็ว่าไปนะครับอย่างผมเนี่ยนะสมัยก่อน วงเงินบัตรเครดิตผมเนี่ยส่วนใหญ่คือ ก่อนพูดนี่กลืนน้ำลายกันเลย <laughs> อาบอบนวด <laughs> อาบอบนวด member ล้วนๆนะครับล้วนๆเลยบอกเลยนะบอกแบบไม่อายเลยนะแต่ว่าเนี่ยคือเขาบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะแต่ว่า <clears throat> ไอ้บริการซื้อก่อนผ่อนทีหลังหรือจ่ายทีหลังเนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยน่าจะกำหนดวงเงินแรกให้ไม่สูงมากนัก เพื่อดูพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณก่อนในช่วงแรกนะครับและจะค่อยๆเพิ่มวงเงินให้ในภายหลังนะรวมไปถึงข้อจำกัดในการใช้จ่ายโดยไม่สามารถเบิกออกเป็นเงินสดออกไปได้นะ แล้วก็กำหนดร้านค้าแล้วก็ร้านและบริการต่างๆที่กำหนดเอาไว้นะคือ พูดง่ายๆคืออ่ะโอเคให้บัตรวงเงินนี้ 20,000 บาทซื้อเครื่องซักผ้าไปก่อน นะให้ซื้อกับเฉพาะร้านนี้นะ บัตรเนี้ยคุณจะซื้อได้เฉพาะร้านนี้ทีเนี้ย ร้านต่างๆก็ต้องมาโคกันกับไอ้เจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า มันจะออกมาหน้าตารูปแบบไหนนะฮะ ไอ้ตัวสินเชื่อรูปแบบใหม่เนี่ยนะครับ นะแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ดีนะเมื่อเทรนด์ดิจิตอลทำให้แบงก์และก็ non-bank เนี่ยต้องปรับตัวนะ ซื้อก่อนจ่ายทีหลังถือเป็นการเปิดตลาดใหม่ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะ โดยทั้งหมดจะต้องมีขั้นตอนหรือเครื่องมือในการวิเคราะห์ลูกค้าเช่นลูกค้าเก่าและใหม่อาจจะพิจารณาจากพฤติกรรมการใช้จ่ายที่มีมาก่อนหน้านี้นะ สำหรับผู้บริโภคนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะว่าสถาบันการเงินจะมีข้อจำกัดในการพิจารณาเงื่อนไขที่เข้มงวดมากนักตราบใดที่ทุกสถาบันการเงินต้อง ปรับตัวตามเทรนด์นะฮะ ซื้อก่อนผ่อนทีหลังหรือจ่ายทีหลังเนี่ยย่อมเกิดการแข่งขันขึ้นแน่นอน ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะฮะสำหรับผู้บริโภคและในตอนนี้สถาบันการเงินที่เปิดให้บริการซื้อก่อนผ่อนทีหลังนะตอนนี้เริ่มมีแล้วนะครับคือกสิกรนะฮะ K-Pay Later นะฮะ รวมไปถึงบริษัทเมืองไทยแคปิตอลนะฮะที่เปิดให้บริการซื้อก่อนผ่อนทีหลัง นะภายใต้ การดำเนินงานในบริษัทใหม่เลยนะที่ชื่อว่าเมืองไทย Pay Later ก็คือซื้อก่อนแล้วจ่ายทีหลังเนี่ยนะคาดว่านะฮะจะสามารถเปิดให้บริการในเดือนนี้นะฮะมกราเนี่ย2565นะครับ ซื้อก่อนผ่อนทีหลังเรียกว่าเป็น product ที่ทำให้เห็นศักยภาพของสถาบันการเงินในการที่ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ เรียกว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภคที่จะได้รับวงเงินการใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นบทความจากนะฮะ เว็บไซต์ผมเองนะฮะ antonioattorney.com นะฮะ